ดาราใส่กันเยอะมากๆนะคะ เบามากเหมือนไม่ได้ใส่ มันเด้งๆลื่นๆอ่ะ
three sixty degree reality. Sunset beach, I don't need H G T V.
สวัสดีค่ะทุกคนลีนเองนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลีนฟาราดานะคะ คลิปนี้มาในชุดนอนน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะลีนจะมารีวิวชุดนอนค่ะทุกคนแต่ไม่ใช่ชุดนอนไม่ได้นอนนะ เป็นชุดนอนที่นอนดีเวอร์เวอร์เลยค่ะ จากร้านดังใน ig ร้านหนึ่งนะคะ ที่ดาราใส่กันเยอะมากๆร้านนี้ เริ่มแรกเลยเนี่ยคือลีนสไลด์ ig เล่นใช่ปะแล้วไปเจอดาราท่านหนึ่งนะคะเขาใส่ชุดนอน คือใส่ชุดนอนแล้วถ่ายรูปที่ชายหาดอะเดินชายหาดเล่นลีนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นชุดนอนธรรมดาที่ไม่ธรรมดาทุกคนลีนก็เลยตามแท็กร้านไปเนาะแล้วไปเจอดาราใส่กันเยอะมากๆนะคะ ร้านเดี๋ยวลีนขึ้นชื่อร้านให้ตรงนี้นะคะ ชื่อร้าน Muslin Pajamas นะคะ คือตอนนี้ลีนกลายเป็นสาวกชุดนอนของร้านนี้ไปแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะมารีวิวของดีบอกต่อนะ เป็นแบบใช้แล้วบอกต่อให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เพราะว่าลีนไม่ค่อยเห็นใครจะรีวิวชุดนอนเท่าไหร่เนาะ อ่ะเริ่มแรกนะลีนก็สั่งมาก่อนลองมาสองตัวนะคะ ก็คือมีผ้าสองแบบที่ลีนสั่งมาจะเป็น silk satin นะคะ ก็คือแบบนี้นะ เบามากเหมือนไม่ได้ใส่ คือใส่แล้วมันเหมือนไม่ได้ใส่อะแล้วอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นเยื่อไผ่ออร์แกนิกธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือ organic bamboo นะคะลีนสั่งมาสองตัว เนี่ยเนี่ยลีนเอา <laughs> ลีนเอาตัวอย่างมาให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ เนี่ยสักครู่อันนี้ก็คือ อันนี้นะตัวเนี้ยลายการ์ตูนเนี่ยเป็นผ้า organic bamboo เห็นเห็นไหมเอ่ย นี่นะคะน่ารักมากแล้วนุ่มมากๆนะคะ อีกอันนึงก็คือผ้า silk satin แบบนี้คือลื่นแล้วละเอียดมากทุกคนดูสิ มันเด้งๆลื่นๆอ่ะ คือลายนี้ก็คือโซเอาไวมากนะคะพอเขาลงของปุ๊บลีนจะ ซี เอฟ ใช่ปะเฮ้ยหมดค่ะ คุณพระนะคะ หมดลีนก็เลยเออต้องมาจำจองไว้นะคะ พอเข้ามาลีนก็ถึงจะได้นะ อันนี้ตัวเนี้ยเพิ่งได้มานะคะ น่ารักมาก ตัวนี้ก็เป็นคอบัวน่ารักมากนะคะ แล้วตัวที่ลีนใส่อยู่เนี่ยก็เป็นลายฮิตของเขาเหมือนกันนะคะ นี่คุณคุณพิมพ์ดาวใส่ด้วยนะ นี่เดี๋ยวให้ดูสวยมากนะคะ แล้วก็ใส่สบายมากๆ อย่างตัวนี้นะคะ ลายจุดตัวเนี้ยก็จะเป็นรุ่นขายดีของเขาเลยนะ ก็จะเป็นผ้า bamboo ออร์แกนิกนะคะ ก็คือเป็นเยื่อไผ่จากธรรมชาติ คือมันจะต่างกับใยสังเคราะห์อะทุกคน อะไรที่มันมาจากธรรมชาติมันก็จะมีความแบบละมุนนีอะไรอย่างนี้เนาะ มันจะมีความแบบว่า natural คือมันนุ่ม คุณสมบัติของผ้าเนี่ยนะคะ มันก็จะใส่สบายแล้วก็ซับน้ำได้ดีนะคะ ก็อย่างลีนนะใส่อยู่อยู่บ้านตอนกลางวันใช่ปะอย่างมันเป็นเสื้อแขนยาวขายาวอย่างเงี้ย แต่ลีนอยู่บ้านตอนกลางวันไม่เปิดแอร์นะ แต่ก็ไม่รู้สึกว่าร้อนเลยนะคะ ทุกคนแต่มันสบายตัวมากๆเลยนะผ้าตัวเนี้ย
แบบแรกผ้า organic bamboo นะคะ หรือว่าเยื่อไผ่ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะลีเลือกมาสามลายนะคะ ขวามือเนี่ยลายจุดก็คือ must have เลยนะทุกคนใส่แล้วน่ารักโคตรๆ feel การใส่ก็นุ่ม แต่ว่าผ้าจะไม่หนัก พริ้วไปกับลำตัวของเราเลยนะ สบายผิวนุ่มผิว มันจะโปร่งๆไม่ร้อนนะคะ กลางวันอย่างที่บอกลีนใส่อยู่บ้านไม่ได้เปิดแอร์แต่ไม่ได้รู้สึกว่าร้อนหรือเหงื่อออกเลยนะ ผ้าเยื่อไผ่เนี่ยมันจะเป็นผ้าที่ให้ความนุ่ม ใส่และสบาย ดูดซับความชื้นได้ดีอย่างเช่นเหงื่อหรือว่าน้ำอย่างนี้นะคะ มันเหมาะกับคนขี้ร้อนด้วย แล้วก็เหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ระคายเคืองมันมาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองจ้า แบบที่สองจะเป็นผ้า silk satin นะคะ ซึ่งเจ้าผ้า silk satin เนี่ยมันมีหลายเกรดมากๆเลย ทางร้านเนี่ยเขาจะใช้เกรดแบบพรีเมียมเลยนะทุกคน อันนี้ดีใส่แล้วมันจะลื่นเคลิ้มหลับสบาย อารมณ์เบาๆเหมือนเราไม่ได้ใส่อะไร เหมือนเราเปลือยกายนอนอะทุกคน แต่บางครั้งนะเหมือนมีอะไรมาโอบเราไว้อะโอบกอดเราไว้ ยิ่งเรานอนในห้องแอร์เย็นๆนะ ยิ่งสบายตัวไปอีก
ขวามือเนี่ยจะเป็นชุดนอนเดิมที่ลีนใส่อยู่นะคะ ก็จะซื้อตามห้างสรรพสินค้านะ ราคาก็ไม่ใช่ถูกนะทุกคน ส่วนอันเนี้ยก็จะเป็นผ้า silk satin ที่ซื้อจากร้านนะคะ นี่ดูใกล้ๆเลย อันเนี้ยมันจะมีความแบบ หนาๆ มันๆนะคะ พอลูบแบบมันก็จะแบบไม่ไม่ค่อยลื่นไม่ค่อยเด้งนะ ส่วนอันเนี้ยมันจะละเอียดเห็นไหม ละเอียดเงาเงาอ่ะ นี่นะคะเทียบกันดูเห็นปะ อันนี้จะทอละเอียด ส่วนอันนี้ก็คือมันจะไม่ค่อยโปร่งไม่เด้งนะคะ อันนี้ก็คือใส่สบายกว่า นี่เดี๋ยวลองเทียบตัวนี้ดูนะคะ ตัวเดิมที่ ลินมีอยู่ เวลาใส่นะ อันนี้ก็จะเด้งๆ อันนี้มันก็จะเบาๆนะคะ อันนี้ก็จะมีน้ำหนักนะทุกคน อันเนี้ยจะมีน้ำหนักมากกว่า แต่ว่าไม่ได้ทำให้รู้สึกหนักเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผ้าแบมบูออร์แกนิกนะคะ ของทางร้านก็คือนุ่มเหมือนกัน เทียบกันสองแบบเลยอ่ะ นี้ ใครชอบนุ่มๆนะคะ ใส่สบาย ก็มาทางแบมบูออร์แกนิก ใครชอบแบบเหมือนไม่ได้ใส่เด้งๆ ก็ silk satin แบบนี้นะจ๊ะ ส่วนตัวลินก็คือจะชอบ silk satin มากกว่านะ เหมือนเปลือยกายอะไรอย่างงี้ ไม่ได้ใส่
สำหรับการดูแลรักษานะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ ชุดนอนร้านนี้เขาก็จะใส่เครื่องซักผ้าได้นะคะ ทุกคน แต่ว่าครั้งแรกนะคะ แม่ค้าเขาแนะนำว่าให้ซักมือเบาๆก่อนเพื่อเป็นการเหมือนเปิดเนื้อผ้าหรือเปล่าลินไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ ก็ครั้งต่อไปก็ซักเครื่องในโหมดถนอมผ้าแล้วก็ใส่ถุงถนอมผ้าด้วยนะจ๊ะ ก็เป็นอันได้นะคะ ส่วนราคานะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาทอย่างนี้นะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปเลือกได้ใน ig นะคะ มีหลายแบบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแขนสั้น แขนยาว หรือว่าแบบกระโปรงอย่างนี้นะ แล้วก็เป็นแขนยาวกางเกง มีหลายแบบมาก แล้วก็มีลายหลายลายมาก คือลายไม่ซ้ำลายสวยมาก ตอนนี้ลินก็แบบตามเก็บคอลเลกชันร้านนี้อยู่นะคะ สะสมได้ประมาณตอนนี้ก็ซื้อมาสามครั้ง มีประมาณสิบ สิบแปดตัวแล้วอะทุกคน <laughs> คืออะไรนี่ ลีนชอบนะคะ อย่างเวลาถ้าเกิดเราไปเที่ยวข้างนอกใช่ปะคือลีนเป็นคนที่ออกไปเที่ยวข้างนอกกับครอบครัวบ่อยนะคะ แล้วช่วงเช้าอ่ะเราจะออกมาลงมาทานอาหารเช้าอย่างเงี้ย คือชุดมันน่ารักอ่ะทุกคนอยากใส่ชุดนอนลงมามันไม่น่าเกลียดเลยนะ จะบอกให้จริงๆ คือมันแบบดูดูเหมือนไม่ใช่ชุดนอนด้วยซ้ำในบางลายนะคะ ทุกคนน่ารักมาก ถ้าใครเดินทางเที่ยวบ่อยๆนะ แนะนำเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ จะไปเข้านอนแล้วค่ะทุกคน หากชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ ถ้าใช้ก็กดแชร์ไป และที่แน่ๆอย่าลืมกด subscribe ไว้ที่ช่องลีนฟาราดาไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนติดตามไว้นะคะสาวๆศัลยกรรมความสวยความงาม รีวิวต่างๆของผู้หญิงนะคะ พบกันค่ะ บ๊ายบายจ้า